คุณผู้ชม น้ำเริ่มไหลมาเติมคลองของเราละ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะสวยงามเพียงไหนพวกนี้ก็เริ่มสร้างเสร็จแล้วนะ ก็สวัสดีคุณผู้ชมที่รักทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม timberborn อีกครั้งหนึ่งนะคุณผู้ชม เดี๋ยว วันนี้ผมคิดว่า แนวระเบิดเราน่าจะเสร็จ น่าจะนะ ถ้าเสร็จเราก็จะมาระเบิดทางนี้ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเริ่มพัฒนาโซนนี้ต่อเว้ย หลังจากนั้นเนี่ย ผมคิดว่าผมจะขยายโซนที่อยู่ในบึงนี้ ให้มาเป็น district ตรงนี้อันหนึ่งเพื่อที่จะสร้างเขื่อนบริเวณนี้ เห็นปะ แนวมันได้อยู่นะ สร้างสูงแบบไซส์นี้ได้เลยอ่ะ น่าจะถึงระดับนี้เลยนะ ถ้าเราสร้างไซส์นี้ได้เนี่ย เราจะเก็บน้ำได้แบบ จำนวนค่อนข้างเยอะอะนะ ตามนั้นเลย แต่ว่าการที่จะสร้าง district ตรงนี้ได้เนี่ย เราต้องทำทางแยกออกไป ใช่แล้ว แล้วเราจะทำทางแยกอย่างไรดี ไม่ให้มันเสียหาย ขอดูก่อนนะ หนึ่งเลยเนี่ย ผมอยากจะทำทางเลาะ ผมต้องทำแบบนี้ ใช่ แล้วผมก็ต้องต่อสะพานไว้ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง ทำไมมันสร้างไม่ได้วะ หรือว่ามันติด มันก็เลยไม่สร้างมั้ง โอเค เดี๋ยวรอเขารื้อแนวนี้ออก เราก็จะสร้างสะพานนี้ แล้วมันก็ต้องพับลงมาอันหนึ่ง กำลังคิดอยู่ว่าอาจจะพับแนวนี้ พับแนวนี้ก็ต้องรื้ออันนี้ไปด้วย โชะเรียบร้อย ทีนี้เรามาดูโรงงานระเบิดแล้วดีกว่านะ district นี้มีกระดาษเยอะไหมขอดูก่อน กระดาษเยอะมาก แต่ว่าระเบิดไม่ค่อยมีถูกไหม นี่คือโรงงานอะไรจ๊ะ โรงงานระเบิด มีคนว่างงานปะ ยาวไปมองเห็น อู้ว่างงาน12คน ไม่ใช่ district นี้ district นี้ว่างงาน0คนใช่ไหม ผมจะส่งคนมาสักหน่อยเน่ ส่งไปสิ ส่งไปสัก5คน จาก district 1 to district 2โอเค ส่งไปเลย บีเวอร์มาแล้ว5เท่ากับว่าอันนี้ก็จะมี homeless 5ใช่ไหม เราต้องหาบ้านให้เขาก่อนนะ ก็ตามเดิมแหละ ก็แถวๆเนี้ย อัดเข้าไป อัดเข้าไป housing มา อันนี้มันเข้า เสียดายจังเลย มันแบบว่าข้างบนอ่ะเนาะ เนี่ยมันติดเนาะ วางไม่ได้เนาะ เดี๋ยวผมกำลังดูอยู่นะว่าจะทำยังไงดี housing อันนี้ข้างบนเหมือนกัน แล้วก็ดันเป็นด้านที่ ติดอนุสาวรีย์ ยังไงดีฮะ จริงๆถ้าลงก็ลงทางนี้ไม่ได้ งั้นเราก็ทำอย่างนี้ มันก็ต้องแบบนี้เนาะ ใช่ปะ ทำแบบนี้ อาจจะทำพับขึ้นอ่ะ จริงๆอยากพับขึ้นว่ะ พับขึ้นแล้วเชื่อมไปเลย แต่มันยาวแล้วมันทำไม่ได้ติด แล้วก็สร้างโรงงานระเบิดเพิ่มเติม โรงงานระเบิดอยู่ไหนวะ อยู่นี่ แล้วก็นี่โรงงานระเบิด พยายามสร้างสถิติกันไว้ ใช่ไหมอ๋อ อันนี้เดี๋ยวเรา ขยายแนวระเบิดมาอีกต้องเผื่อไว้ด้วย กำลังดูอยู่ว่ามัน อัดไม่ได้แล้วอะแต่ตรงนี้มันอัดได้ ก็อัดตรงนี้ไป เราทิ้งเดือยไว้พอดีเลย ใช่ปะ เออใช่ อันนี้มันเดือย3ทาง เราทิ้งไว้พอดี เราก็ต่อตรงเข้าไปเลยสินะ ใส่เข้าไปอย่างนี้ เรียบร้อย แล้วก็อาจจะเร่ง priority 3 อันนี้สักหน่อยหนึ่ง อันนี้เท่ากับว่าข้างบนทำอะไรไม่ได้ก็ใส่เป็นหลังคาไปเลยแล้วกันนะ ก็มันทำอะไรไม่ได้อะ ไม่ใช่อันนี้สิ เออ มันติด ก็คือมันติดอะคุณ มันทำอะไรไม่ได้จริงๆ เพราะว่า มันไม่มีทางขึ้นแล้ว จริงทำได้แหละแต่มันจะดูเป็นสลัมเกินไปผมรับไม่ได้ว่ะ ส่งไปไม่ได้เหรอ งั้นอันนี้ส่งไปได้ไหม ไม่ได้เหรอ ก็นี่ไง รูท เดี๋ยว ทำไมล่ะ เกิดอะไรขึ้น เรามีนี่ อันนี้ก็มีที่เก็บแล้ว มีนู่นมีนี่ เดี๋ยวผมกำลังงงอยู่ ก็ drop point อยู่อันนี้ไง นี่ไง capacity district 2อ๋อ มันติดไอ้นี่ มันทางมันโดนตัดขาดนี่หว่า คุณผู้ชมผมว่าผมต้องขออนุญาตระเบิดแล้วล่ะ ไม่งั้นผมจะทำอะไรไม่ได้เลยเว้ย ดังนั้นเรามา ดูมหกรรมระเบิดกันดีไหม หรือเราจะข้ามไปก่อน <laughs> ไม่เอาอ่ะ ผมอยากแบบระเบิดตูมเดียวอ่ะ ทำเป็นทางชั่วคราวไปก่อนได้ไหม เดี๋ยว ไม่ได้ด้วยหรอ สองอันก็ไม่ได้ว่ะ ยังไงก็คือต้องระเบิดสินะ ได้ตามนั้นแหละ เดี๋ยวรอเช้าก่อน เราจะระเบิดกัน นี่เห็นป่ะมันมีอัปเดตใหม่ มันเปลี่ยนไอ้นี่ด้วยเว้ย เปลี่ยนแสงเงา เราจะกดระเบิดแล้วนะ 5 4 3 2 1 เอาเลย ไม่งั้นบีเวอร์ตัวอื่นจะต้องตายเว้ย ปับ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  โอ้โอ้โอ้ ตุบตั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 บ ขุดคูขุดคูคลอง อันนี้เดี๋ยวต้องดันทางมานี่ วางไปก่อน วางไปก่อน ฉันจะได้เชื่อมถนนไม่ใช่เลยหรอก ประเด็นแค่นั้นแหละ เดี๋ยวจะทำทางเชื่อมตรงเนี้ย สี่แยก โอเค ไปไปไปยาวไปยาวไป จริงๆก็เปิดน้ำบางส่วนมาขังไว้ก่อนก็ได้นะ อันนี้ต้องเร่งขั้นสูงสุดเลย โอ้โหเฮ้ย <laughs> ยังยาว ยังยาวบอกเลย เอาเข้าไป อยู่ตรงนี้พอดี เรียบร้อย เดี๋ยวผมจะล่อน้ำเข้ามานิดนึง เพื่อที่จะให้เขาสามารถผลิตอาหารได้ปั๊บ อู้ลืมไปว่ามันมีอันนู้นอยู่นี่หว่า ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรหรอกมั้ง น่าจะพอใส่ได้อยู่ ใส่น้ำเข้ามา ใส่น้ำเข้ามา น้ำมาแล้ว น้ำมาแล้ว คืนความชุ่มชื้น ให้กับเหล่าประชากร แต่จริงๆมันก็อยู่ได้ไม่นานหรอกนะ เพราะว่ามัน อ๋อ ได้สิ มันขังได้ เพราะว่าไอ้นี่เว้ย โอ้ยน้ำท่วม น้ำท่วม เดี๋ยว เอาปิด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 พอก่อน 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 เพราะว่ามันมีไอ้นี่ไง แต่ว่าน้ำมันก็คงจะไหลไปเรื่อยๆแหละมั้ง ป้าบเรียบร้อย ได้ไหม มันส่งได้ยัง ส่งได้แล้วคุณ แต่ว่าน้ำท่วม ส่งได้แล้ว แต่น้ำท่วมนิดหน่อย ไม่เป็นไร เฮ้ย เขียวขจี เขาเรียกว่าเขียวขจีนะ เฮ้ย จะสวยนะ ผมชอบอะ แบบว่ามีสะพานเล็กๆ อุ้ยเหี้ย แล้วก็แบบบีเวอร์ก็ข้ามไปอะไรเงี้ย ได้อยู่ ได้อยู่ คุณผู้ชม ระเบิดได้ละ ระเบิดต่อเลย ถ้าระเบิดเราก็จะระบายน้ำได้เลยนะ เดี๋ยวขอก่อน ขอดูก่อน ผมว่าผมต้องวางแนวระเบิดเพิ่มก่อนไว้เพื่อความชัวร์ ก็คือ ไดนาไมต์เพิ่มมา อันนี้เรามาเลาะฝั่งนี้ใช่ไหม อันนี้มาเลาะฝั่งนี้ อันนี้มาเลาะฝั่งนี้ โอเค โอเค ยาวไปพี่น้อง ยาวไป อันนี้เลาะฝั่งนี้ได้ แล้วก็อันนี้มาเลาะฝั่งนี้ เนี่ย เห็นไหม อันนี้เราก็จะสามารถเปิดระบายน้ำได้เรื่อยๆ ก็จะเป็นน้ำที่ไหลผ่าน แล้วเราก็สามารถติดตั้ง กังหันเอาไว้ใช้ผลิตพลังงานได้ด้วยนะ เดี๋ยวเราก็จะทำนาฝั่งนี้เว้ย เรามาเริ่มกันดีกว่านะ แต่ว่า district มันสุดแค่นี้เองอะแล้วอันนี้มันเขตของ district ไหนอะ ถึงปะอันนี้ไม่น่า เอา อ๋อ มันคือ district นี้เหรอ district แสดงว่า district นี้เล็กมากเลยนะ ก็คือ district นี้ก็คือ turn ขึ้นไปข้างบนอย่างเดียวเลย สุดแนวนี้ก็เอาแนวนี้แหละครับ ไม่ต้องเลือกเยอะนะ เราต้องมี farmhouse สดใหม่ทุกเช้า อันนี้น่าจะพอ ปลูกแครอทมันฝรั่งต่างๆด้วย คือแบบว่าเกมนี้พอน้ำมันเข้าถึงอ่ะ ชีวิตมันก็จะดีอยู่สักพักหนึ่ง ตรงนี้เราก็จะปลูกเป็นแครอท ทักตรงนี้เนาะ เฮ้ย มีทานตะวันด้วยเหรอ ปลูกแล้วได้อะไรอ่ะ ไม่รู้อะ <laughs> ปลูกแล้วกัน เป็นทุ่งแสงตะวัน แล้วก็ potato district นี้คนน้อยอะนะ ก็เลยแบบ ทำอะไรไม่ค่อยได้ โอเค เดี๋ยวเรารอเขาสร้าง ทิ้งไว้ ทิ้งไว้ เฮ้ย เรามาเคลียร์กับ district นี้ดีกว่า น้ำหยุดไหลเหรอ เกิดอะไรขึ้น ทำไมน้ำไม่ไหลล่ะ ทำไมน้ำไม่ไหล เกิดอะไรขึ้น ขอดูก่อน 3 3 ผมอยากรื้อนี้มากเลยอะ รื้อทิ้งดีกว่ามั้งเนี่ย มันขวางทางน้ำ เดี๋ยว อ่ะ ทิ้งไป มันก็จะเหลือแค่สะพานเอาไว้ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ไง อันนี้น้ำมันมากอง ต้องรื้ออันนี้ด้วย อันนี้มันคืออะไร double ใช่ไหม 1 2 ผมคิดว่าตอนนี้เรามีกำลังการผลิตมาก ผมคิดว่าผมตัดสินใจผิดอย่างแรงเลยละตอนเนี้ย <laughs> น้ำท่วมมาคุณ ทำยังไงดีน้ำท่วมไปหมดแล้ว ตอนนี้งามดีนะ เพราะน้ำท่วม ตรงนี้ก็โอเค สามารถระบายน้ำได้ดี ตรงนี้เขาก็กำลังก่อสร้าง โอ้ เกิดอะไรขึ้น ทำไมน้ำไม่มา น้ำมันมาออกทางนี้หมด แน่ๆ ใช่คุณผู้ชม มันเป็น คือพอเราเปิดปุ๊บอะ มันกลายเป็นว่าน้ำมันมาไหลออกทางนี้หมดเลยเว้ย มันก็เลยแบบว่า อ่ะ แสดงว่าหมดแล้ว หมดเซต หมดเซต กั้นได้ละ ทีนี้ แสดงว่า2ประตูนี้มีผลต่อการไหลของน้ำเหมือนกัน ใช่ อันนี้ 1.0.5 หรอ อันนี้คือต้องเปิดเอาไว้ อย่างนี้ เพื่อหาน้ำ <laughs> หาน้ำ อยากจริงๆเลยนะ อันนี้อดิเซตก่อน รอบีเวอร์มาสร้างอย่างเดียวเลย ถ้าหนูสร้างไม่เสร็จ พวกเราจะซวยกันหมด ทุกอย่างฝากความหวังไว้ตรงนี้ ให้มันเสร็จก่อนหน้าแล้งนะจ๊ะ เข้าใจไหมจ๊ะ อ๋อ เสร็จแล้ว เสร็จพอดี โอ้ ได้โปรด กลับคืนมาความชุ่มชื้น ได้โปรด มาแล้ว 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 อีพวกนี้ตายหมดแล้ว อีพวกทนไม่ไหวก็ตายไปก่อน อีพวกไหนทนไหวก็ กลับมาชุ่มชื้นอีกครั้ง โอเค อันนี้ก็ระเบิดไปเลย โอเค เดี๋ยวเรารอเขาค่อยๆเติม อันนี้ขาดอะไร เมทัลบล็อก อ๋อ อีกใกล้เสร็จแล้วล่ะ ช่างมัน ให้มันถึงระดับน้ำล้นมันก็จะโอเค ผมว่าผมควรจะใส่ตัววัดระดับน้ำไว้ด้วยอันหนึ่งตรงนี้ คือตัวนี้ใช่ไหม เอาไม่ได้เนาะ จริงๆมันต้องใส่ก็ได้มั้ง ใส่ก็ใส่ก็มีตรงนี้อยู่แล้วก็ดูตรงนี้เอาก็ได้ อันนี้รอมันระดับล้นแล้วมันก็จะกระจายออกไปเอง ถั่วต้วม อ่ะ กลับมาแห้งแล้งเหมือนเดิม อันนี้คือปลูกสเปะสปะมากไม่รู้ต้นอะไรเป็นต้นอะไร part นี้นี่มัน part วางระเบิดชัดๆเดี๋ยวระเบิดไอ้นู่นเดี๋ยวระเบิดไอ้นี่ เรียกว่าอยู่กันแบบไม่ต้องกลัว ว่าเราจะน้ำแล้งเพราะเรามีระบบชลประทานที่ดี นี่ลืมสนิทเลยตรงนี้รื้อเสร็จยังอะ เสร็จแล้วใช่ไหม วางพืช อ่ะ เดี๋ยวเราต้องแก้ตรงนี้แล้วก็ไปเล่นงานเขา อ๋อเขามีทางลงสำรองอยู่ เพราะว่าเขตนี้รู้สึกจะผลิตไม้ได้เยอะ แต่ว่าเขตใหม่ที่อยู่กลางน้ำเนี่ยคุณ มันจะผลิตไม้ได้ไม่มากเพราะว่ามันอยู่กลางน้ำไง ดังนั้นเราต้องเคลียร์ปัญหานี้นะ เราก็ ป้าบขอเร่ง2อันนี้ก่อนสำคัญ นี่เสร็จแล้วใช่ไหมระเบิดไปก่อน แล้วก็ใส่สะพาน ใส่สะพานเสร็จแล้วก็ใส่ทางให้เขาหน่อย เสร็จแล้วฉันก็จะ ระเบิด2อันนี้ทิ้งเราก็จะได้ของที่สวยงาม เดี๋ยวนะอันนี้ต้องรอระเบิดส่งมา ระเบิดยังไม่เสร็จ ระเบิดก็ไป ระเบิดเล็กๆน้อยๆเอาหมดอะ โอเค ได้อยู่ นิ่งนะนิ่งนะไว้ใจได้ใช่ไหมโอเค เป็นไงบ้างระเบิด ตับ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 ระเบิดเข้าไป power คิดก่อนขอคิดแปลน มันต้อง2เว้ยดังนั้นน่ะ เราจะต้องทำการ รื้อทางนี้ก่อน เพื่อที่จะได้รู้ว่าเราจะทำแต่ประการใด มันจะต้องมีรับ1อัน รับ1อันตรงนี้แล้วก็ผมจะทำแบบนี้เลย เผื่อวางติดกันไงจะได้ใช้ได้เยอะๆภาพ อ๋อไม่ต้องนะ ไม่ต้อง3โอ้โห เป็นไงโอ้โห ส่งริบลิ่ว แล้วก็วางพลังงานเข้าไป ทางนี้เดี๋ยวจะเป็นแบบโซนอุตสาหกรรมอีกโซนหนึ่ง อันนี้ไม่ได้ ขอดูก่อน มุมไหนดีวะ มุมนี้ มุมนี้แล้วก็มันจะเหลืออันหนึ่งใช่ไหม เหลือเศษก็เศษเนาะ แต่มันไม่ค่อยสวยวะ เดี๋ยว มันเป็นเลขคู่หรือเป็นเลขคี่เป็นเลขคู่ ถ้าเป็นเลขคู่มันก็ต้องแบบนี้ เราทำให้เป็นเลขคี่ได้ไหมไม่ได้ต้องเลขคู่ เดี๋ยวเราจะดันมาอย่างนี้แล้วก็ อันนี้เป็น4ทาง อันนี้เป็น3ทาง3ทาง3ทางทำไมต้อง2ทางอันเนี้ย โอ้ หน้าแล้งกำลังเข้ามาอีก3วันเท่านั้น โอเค แบบนี้ไปก่อน โอเคน้องๆสร้างไปนะจ๊ะ ถึงน้ำมันจะนิ่งไปซะหน่อย แต่พี่ว่ามันต้องมีทางออกที่ดี แต่ถึงเวลาอาจจะต้องปิดหรือเปล่าวะอันนี้ผมไม่มั่นใจเลยเพราะว่า ถ้าเราไม่ปิดแล้วก็น้ำก็จะไหลเอาไปหมด อันนี้ก็สุดเขื่อนโอเค แต่น้ำตรงนี้น้อย ก็ไม่น้อยนี่หว่า คุณผู้ชม เพิ่งเห็นเว้ยมันอยู่ในเขต district นะ แต่แม่งสุดแค่อย่างเงี้ย อาจจะต้องรอ district นี้จริงๆนั่นแหละ แต่ว่า district นี้ผมว่าผมจะแค่ทำทางไว้ก่อน อาจจะมาสักเท่านี้ อันนี้ต้องทำข้ามไปเนาะ วางไว้ก่อนเลยแล้วกันเพราะว่ามันต้องข้าม โอ้ไม่ได้สูงไปปึ๊บ แล้วก็ เราต้อง ขึ้นมาสร้างเขื่อนบริเวณเนี้ย เดี๋ยว ขอแบบ โหลดข้อมูลแป๊บ จริงๆอยากสร้างสะพานเหมือนกันนะ นี่อย่างนี้แล้วก็แบบเฮ้ย อ๋อขอโทษ1ทาย2ทาย1 2 3 4 5 6อันนี้ต้องใช้3ทายเว้ยอยากรู้อันนี้ขอลอง ถ้ามันก็จะโอ้ ไม่ถึง <laughs> มันไม่ถึง ช่างมัน หรือมันต้อง4ทายอ้าว ยื่นแบบไกลสุดๆ ป๊าดเฮ้ยสวยอะ ใส่ไว้ก่อน ใส่ไว้ว่าในอนาคตฉันจะมาทำ แล้วก็ลากพืช มา เป็นไงบ้างเขตนี้ถึงไหมไม่ถึงหรอกยังไงดูก็รู้ว่ามันไม่ถึงนะ มันจะไปถึงได้อย่างไร ก็สุดอันนี้แหละ สุดอันนี้ก็ สร้าง district ใหม่แถวๆนี้ก็ได้ ก็ ไล่ไว้อย่างนี้แล้วกันใส่ไว้ก่อน โอ้ ฤดูแล้งมาแล้วเหรอเนี่ย โอเคฝายตรงนี้เสร็จแล้ว กลับเข้าสู่โหมด อันนี้เดี๋ยวเราจะปิดประตูฝั่งนี้ไว้เพื่อไม่ให้น้ำไหลออก ผมคิดว่าน่าจะเอาอยู่ถ้าขังน้ำไว้แล้วน้ำไม่หายเพราะว่า คลองเส้นนี้มันไม่มีตัวดูดน้ำเลยเว้ย ถ้าผมสันนิษฐานถูกนะ น้ำมันไม่น่าจะหายไปไหน มันไม่หายไปไหนจริงๆด้วย เพราะถ้าเกิดมันโดนสูบมันน่าจะหายไปแล้ว นี่คืออะไรอ่ะทำไมไม่เสร็จสักที อ๋อ สูงไม่พอ แสดงว่าน้ำตรงนี้หยุดไหลแล้ว ใช่ เริ่มหยุดทำงาน พอหน้าแล้งก็คือทุกอย่าง stop ทำอะไรไม่ได้ แต่เราก็เริ่มแบบ เริ่มมีโครงการแบบเรื่อยๆเรื่อยๆ เฮ้ยแต่ผมชอบนะ จริงๆ ผมชอบสเคปเนี่ย มีคลองแล้วก็มันถึงมันจะแห้งแล้งไปหน่อยแล้วก็ มีน้ำ มีหมู่บ้านแบบริมคลอง ลมน่าจะเย็น แล้วเราก็ทำนาเรื่อยๆนี่มี homeless ไหม ไม่มี โอเค อันนี้ล่ะ homeless ไม่มี อันนี้น่าจะ homeless เยอะ โอ้ไม่มี homeless แต่มีคนว่างงาน ทำอะไรดีล่ะ เต็มแล้วเหรอ เต็มไวจังวะ เต็มไวจังเลย ยังไม่ทันทำอะไรเลย อันเนี้ย อยากรื้อ rooftop ออกแต่คงไม่ทันแล้วสินะ แต่จริงเราสามารถเชื่อมกันได้ปะ กำลังคิดอยู่ถ้าเราจะเชื่อมมันจะเชื่อมแบบไหน ไม่น่าได้ผมว่า ปล่อยไว้งั้นแหละ อ๋อ ตรงนี้เราจะทำอันนี้ด้วย เดี๋ยวมันจะมีทุ่งข้าวสาลี แล้วมันเกิดเป็นโกโก้ครันช์อยู่ตรงนี้ เอาเป็นว่าสร้างไว้ก่อนเลยแล้วกัน ผมจะสร้างบริเวณนี้ มี มันต้องอยู่ริมนี้เนาะ ทุ่งข้าวสาลี มีโรงโม่ แล้วก็อบขนมปังในตัวเลย ทีเดียว เสร็จแล้วเราก็ต่อพลังงานมา ฉันขอพลังงานหน่อย พี่จ๋า โอเค ผมจะใส่4ไว้ก่อนเผื่ออนาคตผมจะอยากทำอะไรเพิ่ม ทำไมวันนี้เมาส์ดูไม่ค่อยสามัคคีเท่าไหร่เลย เสร็จแล้วเนี่ยนะ ผมก็จะทำการปลูกทุ่งข้าวสาลีตรงนี้ คิดว่าน่าจะได้เยอะอยู่ ก็มันอยู่ใกล้ซะขนาดนี้ เนี่ย ปลูกแม่งเงี้ย แต่ระหว่างนี้มันไม่มีอะไรทำก็ปลูกเต็มๆไปก่อน เดี๋ยวในอนาคตมีอะไรก็เดี๋ยวค่อยมาเพิ่มเติมทีหลังได้ เนี่ย จะได้แบบว่าใช้ประโยชน์สูงสุดไง ทุกพื้นที่นะ ต้องได้ใช้ประโยชน์ใช้สอย กำลังดูอยู่ว่าเราจะขึ้นไปยังไง อันนี้มัน แบบไหนได้มั่ง ถ้าขึ้นแบบนี้ มันจะต้องขึ้นตรงแบบ ไม่ได้ว่ะ ไม่ work อาจจะต้องขึ้นแบบนี้ เฮ้ย เฮ้ย เกิด โอ้ย ไม่ได้หรอ งั้นใช้วิธีปล่อยน้ำเป็นพักๆแล้วกัน โอ้ ผมนึกว่ามันจะอยู่ตลอดไป คือจำนวนน้ำมันน้อยไปเว้ย มันก็ระเหิดระเหยไปตามกาลเวลา อ้าว อันนี้อะไรอีก เปิดพอแล้ว พอ อันนิดหน่อย เอาแค่พอหล่อๆหล่อๆหล่อๆให้อยู่ได้อีก4วัน นี่คือแบบไม่ได้มองเลยนะว่ามันยังไงยังไงเนี่ย คือจะขึ้น เราก็ต้องเรียงอย่างนี้ ถ้าเราจะขึ้น ใช่ไหม ปั๊บปั๊บปั๊บ โอเค เลี้ยวมา ไว้ก่อน วางไว้อย่างนี้นะ เป็นบล็อก คุณผู้ชม เฮ้ ตอนนี้คลองส่งน้ำของเราก็ได้สร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็ถึงแม้น้ำจะไม่เต็มเท่าไหร่ ไม่เป็นไร แล้วก็นี่เห็นไหมมันก็ออกไปนี่แล้วก็เจอฝาย เป็นทางข้ามแล้วก็ปล่อยน้ำลงสู่ ทะเลสาบ ทีนี้ หน้าแล้งก็กำลังจะผ่านไปแล้ว โดยเรารู้สึกว่า เราอาจจะมีปัญหานิดหน่อย ไม่เป็นไร เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ ปล่อยน้ำออกมาเท่าไหร่ แต่ตอนนี้เราปล่อยได้แล้วไม่มีปัญหาเท่าไหร่ ใส่เข้าไป เติมน้ำให้เขาหน่อย เดี๋ยวน้องๆต้นไม้จะตายซะหมด ในอย่างเงี้ย ตายแล้วมั้งเนี่ย นี่อะไรอะ หลุมอะไรวะ มันคืออะไร อ๋อ มันคือเก็บ มันเก็บไว้แล้วมันก็ไม่ได้นั่นหรอ อันนี้ไม่รู้นะ อันนี้เดา แต่ตรงนี้ตายเรียบ <laughs> ตายเรียบเพราะว่าน้ำยังไม่มา กว่าจะมาก็อีกครึ่งวัน ก็ไม่อยากให้น้ำตรงนี้ ไม่อยากให้พืชตรงนี้ตายเหมือนกัน ก็เดี๋ยว part หน้าคงจะเริ่มมาขยายทางนี้ละ เพื่อที่จะ ทำเขื่อนเก็บน้ำเว้ย มันน่าจะเก็บได้เยอะอยู่โซนเนี้ย เพราะมันเป็นลำน้ำสูงมาใช่ปะล่ะ ประมาณนั้นแหละ นี่คือพูดถ่วงเวลาให้แบบ น้ำมานะจะได้ยนโฉมแบบ เวลาน้ำเต็มปริ่มเนี่ยมันเป็นยังไง คุณผู้ชม น้ำเริ่มไหลมาเติมคลองของเราละ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะสวยงามเพียงไรพวกนี้ก็เริ่มสร้างเสร็จแล้วนะ มันก็ค่อยๆไหลมาเว้ย มันก็จะไหลมา แล้วมันก็จะมาชะลอไว้ที่ฝายตรงนี้ ฝายก็จะทำให้น้ำเนี่ย ดูแบบฟูๆ นี่จะเต็มแล้ว จะเต็มแล้ว ไวมาก เพราะว่ากดกรองไง อีกนิดนึง อีกนิดนึง เป็นไง อ๋อ ไม่ท่วม ไม่ท่วม เฮ้ย ไม่ท่วมนะ ไม่ท่วมใช่ไหม ไม่ท่วมใช่ไหม มันอาจจะเป็นแบบอุบิเหตุเล็กน้อย โอเค ก็เป็นไงบ้างครับ สำหรับ timberborn พันนี้เราก็ทำการ สร้าง คลองชลประทานสำเร็จแล้วนะ ทำให้หุบเขานี้เขียวขจีอีกครั้งหนึ่งคุณผู้ชม โดยใน part หน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการสร้าง district บนทะเลสาบตรงนี้ แล้วก็ต่อพยายามจะต่อไปสร้างเขื่อนนี้ด้วย เพื่อจะเก็บน้ำทั้งแนวนี้เลย แล้วก็จะเริ่มขยาย district ออกมาทางนี้ เพื่อเอาเหมือง แล้วก็ ผมก็อยากให้ภูเขาต้นเนี้ย เต็มไปด้วยแบบว่า ป่าไม้ แต่ไม่รู้จะทำได้ปะนะ ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับ timberborn พันนี้ก็ต้องไปแล้วนะ ไปแล้ว สวัสดีครับ